บทที่ เก้าร้อยสิบสี่ การอัญเชิญ ด้านประเทศของมนุษย์พัฒนาได้ดีมากเมื่อเร็วๆนี้กลุ่มยักษ์ทะเลและเผ่าต้นนภาสมุทรยังคงมีประสิทธิภาพมากและเกาะใหญ่ๆได้เริ่มเชื่อมต่อกัน แม้ว่าตอนนี้จะไม่มีมนุษย์อพยพผ่านไปแต่การเตรียมการได้เริ่มขึ้นแล้วเมื่อถึงเวลาผู้คนสามารถอพยพได้มากขึ้น ผู้คนที่อยู่บนเกาะแล้วสามารถพูดได้ว่าใช้ชีวิตและทำงานอย่างสงบสุขและพึงพอใจสิ่งเดียวที่พวกเขายังขาดอยู่ตอนนี้คือวิธีการฝึกฝนที่เป็นของมนุษย์ เสี่ยวซานออกไปครั้งนี้เพื่อค้นหาความคิดใหม่เมื่อเขากลับมาน่าจะมีทาง ทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีแค่ไม่ได้เจอเขานานมากครั้งสุดท้ายที่เขากลับมาเป็นเพียงการกลับมาของจิตสำนึกของเขาซึ่งอยู่ได้ไม่นาน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ใบหน้าสวยของเม่ยกงจือก็กลายเป็นสีแดงอย่างอดไม่ได้รสชาติของการหายไปช่างเลวร้ายจริงๆหลังจากการแข่งขันนี้จบลงเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปไหนอีกแน่นอน หลังจากรับบัพติศมาเป็นเวลานานจิตสำนึกของเสี่ยวซานในเสาจักรพรรดิคริสตัลก็ค่อยๆฟื้นคืนสติ เขามีสถานะเป็นเทพเจ้าจิตสำนึกของเขามั่นคงอย่างยิ่งและเขามีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสิ่งที่จริงๆส่งต่อให้เขา ตราประทับคริสตัลก็เปลี่ยนไปเช่นกันตราประทับคริสตัลดั้งเดิมนั้นมีความสำคัญต่ำมากในบรรดาตราประทับในสายเลือดทั้งหมดและจริงๆก็กำลังหลับไหลอยู่ในนั้น แต่ตอนนี้ตราประทับคริสตัลได้กลายเป็นรูปหกเหลี่ยมเปล่งประกายแวววาวและตราประทับนี้มีลวดลายรูปมังกรอยู่ด้วยเปล่งประกายระยิบระยับคล้ายคริสตัล สิ่งที่ทำให้เสี่ยวซานตกใจยิ่งกว่านั้นก็คืออันดับของตราประทับสายเลือดของเขาเปลี่ยนไปจริงๆในขั้นต้นจักรพรรดิเงินครามแห่งความโกลาหลเป็นอันดับแรกและจากนั้นเป็นสองสุดยอดสายเลือดของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนร่างทองคำและพยัคฆ์ผสมซึ่งเคยรวมเข้ากับจักรพรรดิสวรรค์วัชระอยู่ในอันดับที่สามจากนั้นก็มีเนตรวิญญาณสวรรค์การเปลี่ยนนกยูงและการเปลี่ยนเวลา แต่ตอนนี้สถานที่แรกคือจักรพรรดิย่าเงินครามแห่งความโกลาหลแต่สถานที่ที่สองไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนร่างทองคำอีกต่อไปแต่เป็นตราประทับสายเลือดการเปลี่ยนแปลงคริสตัล ตราประทับคริสตัลกลายเป็นที่สองหมายความว่าอย่างไรความแข็งแกร่งของมันยังคงอยู่เหนือสองสุดยอดสายเลือดของการเปลี่ยนร่างทองคำและภูตวัชระที่รวมกับพยัคฆ์ผสม สุดยอดเลือดแท้ตามคาดสมควรเป็นจักรพรรดิอันดับแรกโดยไม่ต้องรวมสายเลือดอื่นใด การเปลี่ยนคริสตัลกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สองรองจากจักรพรรดิย่าเงินครามแห่งความโกลาหลเท่านั้น จักรพรรดิย่าเงินครามแห่งความโกลาหลเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเพิ่มเครื่องหมายสายเลือดทั้งหมดและปราณหยินและหยางสามารถมอบให้กับสายเลือดอื่นๆในแง่หนึ่งมันไม่ใช่แค่อันดับหนึ่งแต่ยังเป็นแกนหลักด้วยและตอนนี้นอกเหนือจากนั้นตราประทับสายเลือดที่แข็งแกร่งที่สุดกลับกลายเป็นการเปลี่ยนคริสตัลมันเป็นเพียงพลังของตราประทับหรือไม่ หลังจากเสี่ยวซานตระหนักถึงความสามารถในการผนึกจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่แล้วเสี่ยวซานก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง แม้แต่ในชาติก่อนเมื่อใช้ประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ในการโจมตีส่วนใหญ่จะกระทบโดยตรงหรือถูกควบคุมโดยพลังแห่งสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามทักษะการรับรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่เป็นเหมือนเวทมนต์แห่งการเปลี่ยนแปลงการรับรู้จากสวรรค์และเป็นความสามารถที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง เนื่องจากความสามารถในการผนึกนี้ถูกหล่อหลอมด้วยจิตสำนึกจึงสามารถใช้ได้ทุกที่เขาสามารถผนึกผู้อื่นผนึกตัวเองผนึกอาวุธศักดิ์สิทธิ์และแม้แต่ผนึกประสาทสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อื่นๆเมื่อเขาต้องการมีการเปลี่ยนแปลงมากมายที่สามารถทำได้ พ่อตื่นแล้วรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไหมเสียงของจริงๆดังขึ้น อืมข้ารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองแต่ข้าไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสายเลือดเจ้ามีความสามารถอื่นอีกไหมเสี่ยวซานถาม จริงๆยิ้มและพูดว่าถ้าพวกเขาถามเจ้าเจ้าได้พลังอะไรจากเสาจักรพรรดิของข้าบอกพวกเขาได้เลยว่านี่คือการอัญเชิญ อัญเชิญเสี่ยวซานชะงักครู่หนึ่งหมายความว่าอย่างไร จริงๆพูดอย่างภาคภูมิใจเจ้ามีสายเลือดมากมายถ้าข้าเป็นเพียงหนึ่งในนั้นข้าจะสะท้อนความสำคัญของข้าได้อย่างไรเจ้าจะรู้เมื่อมองย้อนกลับไป ไม่เพียงแต่จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นแต่มันจะกลายเป็นสายเลือดของเจ้าอีกด้วยเป็นการปลอมตัวที่ดีที่สุด โอ้เสี่ยวซานกำลังจะถามอย่างระมัดระวังแต่แสงคริสตัลโดยรอบก็ทรุดตัวลงอย่างกระทันหันราวกับแก้วคริสตัลที่ระเบิดอย่างกระทันหันและสติของเขาก็ถูกขับออกมาเช่นกันกลับสู่ร่างของเขาทันที แสงคริสตัลพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าทำให้จักรพรรดิที่กำลังนั่งสมาธิลืมตาเกือบพร้อมๆกันและมองไปในทิศทางของเสาจักรพรรดิคริสตัล ที่ด้านบนสุดของเสาจักรพรรดิคริสตัลร่างของเสี่ยวซานไม่โปร่งใสอีกต่อไปแต่กลับคืนสู่รูปลักษณ์ทางกายภาพ มีฉากแปลกๆเกิดขึ้นในขณะนี้เสี่ยวซานดูเหมือนปกติแต่เสาจักรพรรดิคริสตัลมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆมังกรคริสตัลขนาดมหึมาที่พันรอบเสานั้นดูเหมือนมีชีวิต มันแกว่งไปมาตามเสาจักรพรรดิคริสตัลและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า จริงๆแล้วมันก็ลอยอยู่เหนือสภาสารบรรพบุรุษด้วยพลังงานที่ผันผวนแปลกๆขดรอบเสาจักรพรรดิคริสตัล เมื่อเห็นฉากนี้จักรพรรดิที่อยู่ตรงนั้นต่างก็ตกใจมีคนที่แข็งแกร่งมากมายที่ได้รับบัพติศมาจากเสาจักรพรรดิและจักรพรรดิเหล่านี้ก็มีประสบการณ์เช่นกัน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นเสาจักรพรรดิดูเหมือนจะมีชีวิตท้ายที่สุดนี่เป็นเสาจักรพรรดิแห่งแรกในประวัติศาสตร์ที่สูงถึงหกร้อยเมตร มังกรคริสตัลขนาดยักษ์ขดตัวหลายครั้งก่อนที่จะโฉบลงมาทันทีพุ่งตรงไปยังเสี่ยวซานที่ด้านบนสุดของเสาจักรพรรดิ ร่างของเสี่ยวซานระเบิดเป็นประกายระยิบระยับในทันทีและในวินาทีต่อมามังกรคริสตัลขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ามาในร่างกายของเขาและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีมังกรคริสตัลในเสาจักรพรรดิแต่ลำต้นของเสาจักรพรรดิยังคงใสและรัศมีของมันไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและจักรพรรดิทั้งหมดก็อดสงสัยไม่ได้แม้แต่จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางก็ยังมองไปที่จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ด้วยใบหน้าที่ตั้งคำถาม จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเกี่ยวกับจักรพรรดิอสูรคริสตัล เราไม่สามารถจัดการได้ด้วยสามัญสำนึกไปถามผู้อาวุโสจินผู้นี้กันเถอะ ความผันผวนของพลังงานในร่างกายของเสี่ยวซานค่อยๆลดลงทุกอย่างกลับมาเป็นปกติและเขาก็ค่อยๆลืมตาขึ้น มาเถอะจักรพรรดิเทียนหยางกวักมือเรียกเขา เสี่ยวซานกระโดดกระโดดลงจากเสาจักรพรรดิคริสตัลและมาที่ด้านหน้าของจักรพรรดิอีกครั้ง จิตสำนึกแห่งสวรรค์ค่อยๆสแกนเขาอย่างไม่เป็นระเบียบราวกับว่าเขาต้องการเห็นทุกอย่างทั้งหมดของเขา แต่พลังงานชีวิตในร่างกายของเสี่ยวซานนั้นอุดมสมบูรณ์อย่างมากราวกับว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าของสวรรค์และโลกที่หาที่เปรียบไม่ได้นอกเหนือจากพลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์และมหาศาลพวกเขาไม่รู้สึกอะไรจากเสี่ยวซาน สิ่งที่จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางไม่สามารถทำได้มาก่อนพวกเขาไม่สามารถทำได้โดยธรรมชาติ มีเพียงความรู้สึกของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้นที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยหลังจากได้รับบัพติศมาจากเสาจักรพรรดิคริสตัล และพลังงานชีวิตที่ผลิบานบนร่างกายของเขาโชคของเสี่ยวซานแม้ว่าจะยังแข็งแรงมากแต่ไม่เคยมีรสชาติแห่งโลกแบบนี้มาก่อน รับบัพติศมาของเสาจักรพรรดิคริสตัลเจ้ารู้สึกอย่างไรจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีซึ่งอยู่ข้างจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางถามอย่างไม่อดทน เสี่ยวซานตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดอย่างงุนงงว่าข้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในชุดยาวสีขาวรูปร่างเหมือนมนุษย์มากสวยมากๆแล้วเธอก็ดูเหมือนจะพูดอะไรกับข้า แต่ข้ามีบางอย่างที่จำไม่ได้ได้ยินไม่ชัดมันมัวมัวอยู่ข้ารู้สึกว่าเธอกำลังปลูกฝังบางอย่างในตัวข้าข้าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่ามันจะตื่น ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอจักรพรรดิสวรรค์แห่งปฐพีถามอย่างสงสัย เสี่ยวซานพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวว่านั่นคือสิ่งที่ข้ารู้สึก เขามีสถานะเป็นพระเจ้าและแม้ว่าเขาจะโกหกต่อหน้าจักรพรรดิเหล่านี้พวกเขาก็ไม่สามารถบอกความแตกต่างได้ จักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางกล่าวว่าหลังจากการประเมินสิ้นสุดลงเจ้าต้องเข้าใจมันให้ดี มันน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้ามากดูว่าเจ้าสามารถสัมผัสอะไรได้บ้างและหากต้องการเจ้าสามารถถามเราได้ทุกเมื่อ ข้าขอแนะนำให้เจ้าทำการประเมินและหลังประเมินอย่ารีบกลับ ให้อยู่ในราชสำนักสักพักเถอะถ้ามีเรื่องต้องการความช่วยเหลือเราช่วยเจ้าได้ทันท่วงทีเข้าใจไหม